โอ้ ล้ม โอ้ ล้ม ต่ำนะ นี่มึง นี่ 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 พ่อใหญ่เลิน หัวตกหลุม ความมันของน้องดาว กับการถูนะ สุดยอดมาก เอา ปิกาจูมันสิขาดได้ลูก ถูจังสันน่ะนะ หนูคิดไม่ซื่อกับตอไม้หรือเปล่า อ๋อ ในวันที่ชุ่มฉ่ำนะคะ วันที่ฝนตก โอ้โห ดูความมันของนาง ถูตอไม้ ช่างมีความสุขเหลือเกิน ช่างมีความสุขเหลือเกิน บ่พาน้องไปหาพี่เดือนตินาย พี่เดือนบอกว่าสองตัวนั้นอย่ามาใกล้นะ กินหญ้าชิวๆ อยู่ อย่าให้สองตัวนั้นมาป่วนหนูนะแม่ พี่เดือนบอก เออ นั่น ถืกเขาเตะบอ ล็อกคอ ล็อกคอแทงเข่าเลย ล็อกคอไว้ แทงเข่า ดาวแทงเข่าเลย โอ้ เออ โอ้ ล้ม โอ้ ล้ม ต่ำ นั่น ว่าตัวจันเจ้า จันเจ้ามีความสามารถทำให้พี่ดาวล้มได้ เออ ระวังจันเจ้า ระวังงาพี่ดาวลูก นี่มึง นี่ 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 พ่อใหญ่เลิน หัวตกหลุม โอ้ยเนาะ
มุมน่ารักนะครับ น้องจันเจ้านะครับ กับพี่ดาวนะครับ พี่ดาวหลังจากที่ไปแห่งานนะครับ ก็ชิวๆ ครับ เล่นเหมือนเด็กครับ อยู่บ้านเด็กครับ แต่ว่าเวลาออกงานผู้ใหญ่ครับ อะเจอ พี่ดาวให้ขี่หลังหน่อย พี่ดาวให้ขี่หลังหน่อย พี่ดาว อะเจอ ขี่ไม่ได้มันลื่นนะ ตูด โอ้โห จันเจ้าขี่ไม่ได้มันลื่นนะครับ ความน่ารักนะครับ สามแม่ลูกนะครับ ส่วนพี่เดือนเขาก็โตแล้วเนาะนะครับ ถ้าปล่อยมาเล่นด้วยกัน โอ้โห ไม่ได้นะครับ พี่เดือนนะครับ ถ้าพี่เดือนมาปล่อยเล่นคงต้องยิงยาซึมนะ โอ้ มุมน่ารักนะครับ หลังจากที่พี่ดาวไปแห่งานมา เอา เอา ปล่อยไม่ได้นะ ปล่อยจันเจ้าไม่ได้นะ อย่าไปอ้วนอัวพี่มากเกินไป เฮ้ย เฮ้ย โกรธ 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 พี่ดาวไม่เล่นด้วย พี่ดาวไม่เล่นด้วย เอ้ย เจ้า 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 พยายามจะไปอยากไปเล่นกับพี่ดาว พี่ดาวไม่ให้เล่นด้วย พี่ดาวจะโตเท่ากับแม่แป้งแล้ว โอ้ ขาหลัง ขาหลัง มีขาหลังใส่พี่อีก อันนี้พี่ดาวเล่นด้วย พี่ดาวเล่นด้วย มีแม่คนเดียวกัน แต่คนละพ่อ อาจารย์ อาจารย์ ขาหลังสิ ขาหลัง ขาหลัง นี่เจอจันเจ้าเป็นไงพี่ดาว นี่ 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 โอ้ย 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 โอ้ อุ่นอัวเหลือเกิน จันเจ้า โอ้ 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 มุมน่ารัก สองพี่น้อง แล้ว พี่ดาวหนีแล้ว พี่ดาวหนีแล้ว โกรธ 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 พี่ดาวไปเล่นด้วย พี่ดาวไปอยู่กับแม่ เฮ้ย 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 โมโห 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 พี่ดาว พี่ดาวมาเล่นกับหนู พี่ดาวไม่เล่นแล้วนู่น พี่ดาวไม่เล่นแล้ว โกรธแล้ว โกรธแล้ว พี่ดาวมาเถอะ พี่ดาวเลิกเล่นแล้ว อาจารย์ น่ารักนะครับ หลังจากที่น้องดาวไปออกงาน อาจารย์ โอ้โห มีการชนพี่ไว้ จะมุดไปเข้าไปทำไม มุมนี้น่ารักมากนะครับ สามแม่ลูก โอ้ย เสียดายแต่พี่เดือนเข้ามาไม่ได้นะครับ ถ้าพี่เดือนเล่นขนาดนี้ โอ้โห ต้องยิงยาซึมนะครับ อาการคึกนะครับ ช้างหนุ่มเนาะนะครับ แต่ภาพนี้ก็เห็นสามแม่ลูกก็อบอุ่นแล้วครับผม นะครับ ส่วนพี่เดือนนู่นนะครับ กินยืนชิวๆนะครับ นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มีอ้อยมีอะไรให้กินนะครับ เพกล้องมาทางนี้นะครับ น่ารัก ขี่หลังหน่อย พี่ดาวขี่หลังหน่อย พี่ดาวขอขี่หลัง หนูขอขี่หลังหน่อย พี่ดาว อะโจ เอ้า อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องดาวด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ครับ แล้ว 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 แล้ว